พบกับรายการ อัปพอร์ตโต September สวัสดีครับ พบกับรายการ อัปพอร์ตโต September ชี้ชัดกับ Fund Analyst กันนะครับสำหรับภาพการลงทุนในเดือนนี้นะครับ เรามองว่าตลาดหุ้นน่ะผ่านช่วงฝุ่นตลบมาแล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ Black Monday ที่เกิดขึ้นครับ แต่หลังจากนี้ครับเรามองว่าตลาดหุ้นก็ยังเผชิญความผันผวนได้อยู่ครับ ล่าสุดเลยครับ การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี และก็งานแจ็คสันโฮที่ผ่านมาครับ ออกมาในทิศทางค่อนข้างผ่อนคลายลงครับ โดยคุณพาเวลเนี่ยได้ส่งสัญญาณของการลดดอกเบี้ยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ ทั้งนี้ครับการลดดอกเบี้ยน่ะอาจจะเป็นการค่อยๆลดดอกเบี้ยมากกว่าที่จะใช้มาตรการลดดอกเบี้ยที่รวดเร็วและรุนแรงเหมือนกับในอดีตแล้วตามมาด้วย recession ครับ หากพิจารณาตัวเลขเศรษฐกิจครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับลดชะลอตัวลงครับ ตลาดแรงงานกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลมากยิ่งขึ้น ไม่ได้สร้างงานที่ร้อนแรงมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ถดถอยแบบมีนัยสำคัญ อีกทั้งการบริโภคก็ยังอยู่ในโซนที่ขยายตัวได้ค่อนข้างดีครับ หลังจากนี้นะครับเราอาจจะเห็นภาพของหุ้นกลุ่ม Big Tech นะครับเติบโตต่อได้แต่เริ่มเติบโตเป็นแบบชะลอตัวลงมาครับแต่หากพิจารณาพื้นฐานบริษัทก็ยังอยู่ในโซนค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับแต่หลังจากนี้นะครับเราจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวแบบกระจายตัวมากยิ่งขึ้นครับฟันโฟเริ่มไหลเข้าหาหุ้นกลุ่มขนาดกลางถึงเล็กนะครับแต่การจะลงในหุ้นกลุ่มแบบนี้นะครับเราต้องมองหากองทุนที่มีการ selective ที่ค่อนข้างดีสักนิดนึงนะครับหรือว่าหุ้นที่มีสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มขนาดกลางถึงเล็กเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงทางด้านต้นทุนทางการเงินที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้ครับล้วนเป็นการเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเพิ่มโอกาสนะครับที่จะทำให้ FED น่ะคัดดอกเบี้ยในช่วงการประชุมสามครั้งที่เหลือของปีนี้มากยิ่งขึ้นครับ มาที่กลยุทธ์ในแต่ละ asset class กันบ้างนะครับสำหรับกลุ่มแรกเลยนะครับที่เราแนะนำว่าสามารถปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้นะครับในช่วงที่ตลาดย่อปรับพักฐานแต่พื้นฐานบริษัทหรือเศรษฐกิจยังค่อนข้างแข็งแกร่งครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นโลกสหรัฐเทคโนโลยีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นทองคำและน้ำมันครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ Black Monday ที่ผ่านมาครับเราอาจจะต้องกลับมาพิจารณาแล้วว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนอยู่เนี่ยยังไปต่อได้ไหมมีคุณภาพหรือเปล่านะครับแต่หากพูดถึงกลุ่มนี้ถือว่าพื้นฐานเศรษฐกิจหรือว่าพื้นฐานบริษัทยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับย่อเป็นโอกาสในการสะสมได้ครับต่อมาครับจะเป็นกลุ่มที่ทยอยสะสมหรือว่า ดี ซี เอ ต่อได้ครับจะเป็นหุ้นเอเชียเวียดนามยุโรปและกลุ่ม REIT ครับด้วยความที่กลุ่มนี้ครับระดับราคายังถือว่าค่อนข้างถูกกว่าค่าเฉลี่ยครับอีกทั้งการปรับประมาณการกำไรในปีนี้ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยครับโดยเฉพาะเวียดนามแต่หากพูดถึง สินทรัพย์ไหนนะครับที่ได้รับอานิสงส์จากการที่ Fed เนี่ยจะมีการ cut ดอกเบี้ยนะครับหนีไม่พ้น global REIT หรือว่า REIT โลกนั่นเองครับที่ได้รับอานิสงส์ตรงนี้โดยตรงเลยนะครับต่อมาครับที่เราแนะนำว่าเป็นการถือครองไปก่อนนะครับจะเป็นกลุ่มตราสารหนี้ครับโดยเฉพาะตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับหากไปดูต้นปีที่ผ่านมาครับยิวพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอายุสิบปีเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลงต่อเนื่องเลยครับปัจจัยนี้ครับทำให้ราคาตราสารหนี้เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากพอสมควรครับจังหวะนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะในการที่จะทยอยเข้าสะสมกลุ่มตราสารหนี้แล้วนะครับแต่ถ้ามีอยู่ถือต่อได้ครับแต่อาจจะชะลอการลงทุนเพิ่มครับสุดท้ายครับที่เรามีมุมมองเป็นกลางหรือว่ารอทิศทางชัดเจนนะครับจะเป็นหุ้นจีนไทยและอินเดียครับหากพูดถึงจีนครับระดับราคาถูกก็จริงครับแต่ว่าในช่วงปลายปีก็ยังมีปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อยู่นะครับหากไปพิจารณาภายในประเทศการบริโภคก็ยังค่อนข้างอ่อนแออยู่ครับมาที่ไทยกันบ้างครับระดับราคาณปัจจุบันถือว่าน่าสนใจมากครับการเมืองก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแต่อาจจะรอดูมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอีกสักระยะหนึ่งครับต่อมาครับจะเป็นอินเดียครับหากพูดถึงพื้นฐานเศรษฐกิจอินเดียถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นตัว จี ดี พี ภาคการส่งออกหรือว่าการบริโภคภายในประเทศครับแต่ก็แลกกับระดับราคาเนี่ยที่พุ่งขึ้นมาสูงกว่าค่าเฉลี่ยมากด้วยเช่นกันครับในระยะนี้ครับเราจึงมีมุมมองเป็นกลางไปก่อนสำหรับตลาดหุ้นอินเดียนะครับ มาที่กองทุน Highlight ประจำเดือนนี้นะครับกองแรกเราจะแนะนำเป็นกองทุน เมกะเทน เอ ไอ เอ จากบลจ.ทาลิสครับโดยนโยบายกองทุนนี้ครับเขาจะลงทุนหุ้นเพียงแค่สิบตัวเท่านั้นครับและเขาจะเฟ้นหาหุ้นที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็พัฒนานะครับปัญญาประดิษฐ์หรือที่เราเรียกกันว่า เอ ไอ นั่นเองนะครับแต่ยังไม่พอครับต้องคำนึงถึงสภาพคล่องด้วยนะครับต้องมี Market Cap ที่ค่อนข้างสูงนะครับและนโยบายการลงทุนเขาจะใช้เป็นแบบ Equal Weighting ครับนอกเหนือจากนี้ครับเขายังเฟ้นหาหุ้นเนี่ยที่มีการลงทุนค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา เอ ไอ ขั้นสูงด้วยนะครับแล้วก็ตัวอย่างบริษัทที่เข้าไปลงทุนครับหลายๆท่านอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น ที เอส เอ็ม ซี นะครับ Broadcom Oracle Nvidia หรือว่า Apple Microsoft นะครับหลายๆท่านก็คุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับหากเป็นกองทุนที่ลงทุนใน เอ ไอ หรือว่ากลุ่มเทคโนโลยีนะครับจะแนะนำเป็นกองทุนนี้เลยครับ เมกะเทน เอ ไอ เอ จากบลจ.ทาลิสครับ มาที่ตลาดผู้นำชิปนะครับแล้วก็กลุ่ม เอ ไอ ทางฝั่งเอเชียกันบ้างครับหนีไม่พ้นตลาดหุ้นเกาหลีใต้ครับจะแนะนำเป็นกองทุน เอส ซี บี เค อี คิว ที จี จากบลจ.ไทยพาณิชย์ครับโดยกองทุนนี้นะครับจะลงทุนในกองทุนหลักที่ชื่อว่า iShares เอ็ม เอส ซี ไอ South Korea อี ที เอฟ ครับตัวอย่างบริษัทที่เข้าไปลงทุนครับจะเป็นบริษัท Samsung Electronics เอส เค Hynix แล้วก็ Hyundai Motor ครับหากพูดถึงตลาดหุ้นเกาหลีใต้ครับถือว่าเป็นตลาดหนึ่งเลยที่ได้รับประโยชน์จากกระแส เอ ไอ ที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็การฟื้นตัวของกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับหากพิจารณาระดับราคาก็ยังถือว่าอยู่ในโซนค่อนข้างถูกกว่าค่าเฉลี่ยครับ หากเป็นตลาดหุ้นที่เป็นผู้นำทางด้าน เอ ไอ นะครับ ทางฝั่งเอเชียเราจะแนะนำเป็นหุ้นเกาหลีใต้เลยครับ สะสมผ่านกองทุน เอส ซี บี เค อี คิว ที จี จากบลจ.ไทยพาณิชย์ครับ สุดท้ายแล้วครับ มองหาสินทรัพย์ทางเลือกกันสักนิดนึงนะครับ จะเป็น Global REIT หรือว่าที่เราเรียกกันว่า REIT โลกนั่นเองนะครับ สามารถสะสมผ่านกองทุน เอ็ม จี Pop จากบลจ. เอ็ม เอฟ ซี กันได้นะครับ โดยนโยบายกองทุนนี้ครับ เขาจะลงทุนผ่านกองทุนหลักที่ชื่อว่า พี จิม Global Select Real Estate Security Fund นะครับ เอ่อเขาจะแตกต่างจากกอง REIT ทั่วไปนิดนึงครับ คือเขาจะมีการลงทุนในกลุ่ม sector ที่เป็น Data Center ด้วยนะครับ ซึ่งจะรับกับกระแส เอ ไอ ที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ยกตัวอย่างบริษัทที่เขาเข้าไปลงทุนครับ จะชื่อว่า Equinix ครับ เขาจะเป็นศูนย์ข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็มีการกระจายฐานข้อมูลน่ะสำคัญเนี่ยทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือ ยุโรป รวมถึงเอเชียด้วยนะครับ และบริษัทคู่ค้าที่เขาทำธุรกิจอยู่นะครับ จะเป็น Cloud Google Cloud นะครับ Microsoft Amazon Netflix แล้วก็ Zoom ด้วยนะครับ หากพูดถึงปัจจัยหนุนนะครับ จากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็งาน Jackson Hole ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าค่อนข้างผ่อนคลายลงนะครับ แล้วก็คุณพาเวลน่ะได้มีการส่งสัญญาณด้วยว่าจะลดดอกเบี้ยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วสำหรับปีนี้ครับ ซึ่ง sector นี้ครับ หรือว่ากลุ่ม Global REIT เนี่ยได้รับอานิสงส์ของการที่ FED เนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมากลุ่ม REIT ถือว่าได้รับปัจจัยลบไปค่อนข้างมากพอสมควรครับ หลังจากที่ FED เนี่ยได้มีการขึ้นดอกเบี้ยยาวนานมากว่า สอง ปีแล้วนะครับ หากเป็นกลุ่ม REIT Global REIT นะครับ เรามองว่าจังหวะนี้สามารถทยอยสะสมได้เลยนะครับ ผ่านกองทุน เอ็ม จี Pop จากบลจ. เอ็ม เอฟ ซี ครับ สุดท้ายแล้วครับฟังมาตรงนี้แล้วนะครับ สนใจการลงทุนกับทาง PhillipCapital ของเรานะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป Phillip Fund Supermart Plus ได้นะครับ สามารถซื้อกองทุนผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ